นะครับก็อยู่กับผมนะกับ ดี จี ครับ ดิกอาร์มนะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Slender Wolf ครับผมนะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ไม่หลับไม่นอนนะครับผมนะ ก็จะมาล่าท้าผีนะครับ มาล่าท้าผี นะฮะ นะครับล่าท้าผี นะครับอาจจะกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับอาจจะมีเมฆฝนเป็นหย่อมๆถุย ไม่ใช่นะวันนี้เราจะมาหากระดาษนะครับผมเป็นกระดาษอยู่ไกลด้วยนะครับ ดูนะครับว่าทุกคนจะเห็นเหมือนกันกับผมหรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาล่าท้าผีนะครับ โอ้โหบรรยากาศมืดมากครับจะมองทางซ้ายทางขวามีแต่ต้นไม้นะครับ นี่ นี่กูพากบอลหรือว่าอะไรเนี่ย โอเคครับ เราจะเดินไปครับ เราจะวิ่งไปตรงนี้กันนะครับ เพื่อความกระตุก อาจจะทำให้เราไม่เจอกระดาษก็เป็นได้ แล้วก็เวลาเที่ยงคืนนะครับต้นไม้เรียงกันสี่ต้น ก็รู้สึกหิวมากเลยนะ เนื่องจากไม่ง่วงนอน มาแคสเกมนะครับ เฮ้ย กี้ตอนเดินผ่านทำไมกูไม่เห็นวะ มันกระตุกจุงเบย เป็นครั้งแรกครับที่ผมเล่นเกม Slender Man แล้วเจอบ้านเฮ้ยทางเข้าอยู่นู่น แม่งบ้านแม่งกราฟิกสวยจริงๆอ๋อถ้าผมกระตุกเลย นะครับ กดในการดูนะครับ ต้องเปิดจอเต็มนะครับ กดในการดูด้วยนะ แล้ววันนี้กูจะได้เข้าประตูไหมนะ โอเคครับเราไม่เข้าบ้านแม่งครับ เดี๋ยวไปเดินเดินไปข้างหน้าครับทางที่บ้านหันหน้าไปนะ นะครับผมเห็นอะไรขาวๆครับอยู่แต่ไกลครับ มั่นใจได้เลยว่าคือกระอ้าวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่กระดาษ ผมมั่นใจได้เลยว่ามันคือกระดาษ เหนื่อยนะครับหอบกินแล้ว โอเคครับเราจะเดินไปหากระดาษกันต่อนะครับ กระดาษกระดาษ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เล่นเกมนี้แล้วจะเจอกระดาษให้ครบก่อนที่จะโดน หมาป่าเขมือบหัวนะครับ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วกระดาษเจ็ด การได้กระดาษครบนี้เป็นอะไรที่โคตรภูมิใจมากครับเกมนี้ ถ้าเกิดว่าได้ครบนะฮะ โอ้โหเสียว คิดมุกไม่ออกเลยครับ หัวตื้อไปหมดนะฮะเกมนี้นะครับ เอาเว้ยถ้ารู้ได้แม่งโอ้ถ้ารู้ได้ก็ไม่บอก เดินอ้อมตั้งนาน เช็ดได้กระดาษแผ่นหนึ่งแล้ว ครับเราจะวิ่งต่อไปครับ ต้องเดินไปทางสว่างสว่างสสสว่าง ชี้หายแล้วเจอรั้ว นะไปเลยยูฮู กระดาษแผ่นหนึ่งแล้วดีใจมากเดินไปครับทุ่งหญ้าสีเขียวกระจีครับกระตุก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  ก็ต้องเดินกระตุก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 ชนต้นไม้ อือหือ มันจ้าซะเหลือเกินสงสัยเป็นหลอดซีนอน โอ้ยโอ้ย นะครับทางยาวนะฮะทางยาวเขาว่ามันน่าจะเป็นลางร้ายนะครับถ้าเกิดว่าเจอทางยาวๆเกมนี้นะวิธีเอาตัวรอดนะครับถ้าเห็นอะไรสีแดงๆหรือได้ยินเสียงแควกนะครับรีบหนีนะอย่าหันหลังกลับไปมอง มันไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้นะครับ โอ้ยไอ้เชี่ยแม่งไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ เย้ง เย้ กดนะครับกดนะครับกดก็คือห้ามหันหลังกลับไปมองนะครับ แต่ผมไม่นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงผมไม่แคร์กดแล้วครับผมต้องหนีแล้ว โอ้ยพระเจ้าจุงโอ้ยพออย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องนี่โปรดอย่าร้องขอร้องละนะอย่าร้อง อย่าร้องนะครับไม่ได้ให้ร้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นหน้านั่นหน้ารู้สึกว่ามีกระดาษ อ้าวเฮียตาฝาดจุง นะครับตาฝาด ตาฝาด จะหาว่ารังแกหมอนะครับถ้าเกิดว่าเล่นหลายคนนะ แล้วเราจึงต้องมาเล่นคนเดียวนะครับ จะเสียวโดดๆเลย หมาป่านี่ก็ใจดีเหลือเกินทำไมไม่ไปอยู่หลังห้องวะมาอยู่อะไรหลังป่าวะเนี่ย ต้องวิ่งต่อไปเดินไปตามหากระดาษ ต้องไปดูกระดาษเถื่อน เวอร์ชันไหนวะเนี่ย ต้นไม้นี่มันอ้อมแปลกๆนะครับ ผมว่าเกมนี้นะมันต้องมีขีดจำกัดในการ การการเวลาในการเดินเดินเดินแน่นอนนะ ไม่งั้นมันคงไม่มองง่ายขนาดนี้นะครับผม การหยุดเดินก็สามารถทำให้โดนหมาป่าแดกหัวได้นะครับ เจสข้างหน้ามีภูเขาครับ ต้องเดินไปครับ เขาบอกว่าโอ้โหทุกคนที่คนดูอยู่จะมองไม่เห็นรอบข้างเลยทีเดียว เห็นแต่ต้นไม้กับแสงไฟ ถ้าเกิดว่ากูปิดไฟมันจะเกิดอะไร เกิดความมืดครับเปิดดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย โอ้ เมื่อไหร่จะถึงวะ ภูเขาแม่งก็ไกลจุงเบยโอเค ถึงแล้ว เจถึงภูเขาแล้วแม่งไม่แหลกเลยครับดูสิฮะ นะโอ้โอ้ยสู้ตะกี้ไม่ได้ครับสู้ตะกี้ไม่ได้ครับเจอหมอกแดงครับอืม หมอกแดงทำไมไม่สู้กับเกียนโคตรมาสู้กูทำไมเนี่ย คนละหมอกแดงนะ โอ้ยน้ำตาแทบไหล ชิบหายเอ็งเจอกระดาษ เจอกระดาษเฮดรู้สึกว่าอยู่แถวๆมอนเทนแล้วไม่โคตรไม่แหลกเลยอะอยากอยู่ตรงนี้จุงเบย เจเจอกระดาษแผ่นที่สองแล้วครับโอ้ย โอ้ยเพิ่งเจอกระดาษแผ่นสองมาทำไม โอ้ยขอร้องขอร้องอย่าอย่า อย่าอย่า เราไม่จำเป็นต้องปิดไฟหนีมันนะครับถึงเราไม่ปิดไฟมันก็สามารถตามเราได้ด้วยกลิ่นนะครับ งั้นเราต้องเดินต่อไปครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยหอบแดก อะไรวะกูเห็นอะไรข้างหลังวะ มีสนแล้วแย่วิ่งแล้วโอ้ช่วยด้วยในป่ามีใครอยู่ไหม Somebody help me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  please โอ้โหไม่ไม่มีใครอยู่เบย โคตรว่างเปล่าเบย ใครก็ได้ครับช่วยส่งกระดาษให้ผมหน่อยเนี่ย เล่นคนเดียวเนี่ยแม่งเสียวตูดมากเลยในตอนนี้ มีเพื่อนมาร่วมเสียวบ้างเลย นะ นี่ลงเดินไปทางนี้ Holy shit ไอ้ต้นไม้สี่ต้นไอ้ต้นไม้เรียงนี่รู้สึกว่าจะเคยผ่านมาแล้วนะ รู้สึกมันมีอะไรอยู่ด้านหลัง ไม่ขอเราไม่มองนะครับ ถ้ามองแล้วมันอยู่โอ้ยถ้ามองแล้วมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ไปแล้วไปแล้วมันอยู่ไม่ได้นะแล้วด้านนู้นมันต้องมีกระดาษแน่นอน ต้องลองให้กูวิ่งไปทางนี้ หมาป่า หมาป่า นะครับถ้านึกถึงหมาบ้านนะครับ ต้องนึกถึงสนูปี้ครับ ถ้านึกถึงหมาป่าแล้วก็นึกถึงหมาป่าสเลนเดอร์แมนเนี่ยครับ แม่งหลอนจริงๆมาเงียบๆไม่ได้นะ แค่อีผอมนี่มันก็ซื้อๆซื้อๆแล้วนะครับอันนี้แม่งหมาป่า โอ้โหว้ายเหี้ยพ่อแม่ยิ้มไอ้สัตว์ตะกี้แม่งใครเห็นเหมือนผมบ้าง ใครเห็นผมบ้างครับใครใครเห็นผมบ้างครับมันไม่มาครับเสียงมันไม่มามันมามือครับมันมาแต่ตัว มันมาแต่ตัวนะ แน่มาแต่ตัวซะด้วยทำไมไม่ส่งใจมาด้วยเลยล่ะ มันอยู่ไม่ได้นะครับอย่างนี้ มันต้องมันต้องหนีแล้ว โอ้โหมันเริ่ม hardcore ขึ้นเรื่อยๆ โอ้ย นะ เดินหากระดาษนี่กูชักท้อแล้วนะ ก็ท้อกับต้นไม้ทำให้กูแหลกเนี่ยเราไปเดินกลางอันนี้ดีกว่านะครับ นะเพื่อลดความแหลกน้อยลงนะครับเจ๊ด แม่งก็เท่าเดิมแล้วแหละ ไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นเลย เอาละ เพื่อเพื่อความเพื่อความคิดว่าเออทุกคนสงสัยนะครับว่ามันอยู่ข้างหลังหรือเปล่าวะตะกี้เห็นแม่งตาฝาดแน่นอน ผมเชื่อได้เลยว่ามันอยู่ข้างหลังนะครับถ้าไม่เชื่อนะครับจะลองหันไปดูก็ได้ นะเอาเฮีย เอา เอาฝาดเหรอวะ ไม่ไม่มีอะไรเลยเออสงสัยแม่งจะฝาดจริงเว้ย โอเคครับงั้นเราก็หากระดาษต่อครับ แม่งสงสัยจะฝาดจริง ไม่แคร์สื่อกันเลย ไอ้ทางนู้นมันกลับไปทางภูเขาดีกว่า เราจะไม่เราจะไม่ไปแล้วครับภูเขา เฮ้ยแต่ด้านนู้นกูก็ไม่ไปเหมือนกัน งั้นกูกลับไปทางภูเขาแล้วก็ไปอะไรเหี้ย โอ้หลี่เช่ง โนอย่าอย่าขอร้องอย่า อย่านะอย่านะ โอ้ยเหนื่อยหอบแดก แม่งจะกลับไปภูเขาทำไมวะไปลดความแหลกลดน้อยลงเหรอ การเล่นโอ้ยโอ้ยการเล่นเกมแล้วเป็นหวัดแดกทำให้ประสิทธิภาพในการแคสเกมลดน้อยลงวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วเอากระโดดไม่ได้ เฮียแล้วไงล่ะ แม่งมันยังไล่กูอยู่เปล่าวะ สนแล้วครับวิ่งเข้าป่าแล้วครับลับๆในดงหญ้าครับ เอาตัวรอดเป็นยอดดีโอ้โหตัวดีมีใจกว่าครึ่ง โอ้ลีเช็คกูติดต้นไม้กูติดต้นไม้เหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้หมาป่าแดงด้วยนะแน่หมาป่าสีแดงซะด้วย ผมเดาไม่ผิดท่าทางจะเป็นหลอดซีนอน อืมกากาอะไรกากินังวะเนี่ย เฮ้ย นี่โอ้โหปราศจากซึ่งความแหลก แหมมันช่างดีซะเหลือเกิน เราไม่ผิดท่าทางจะเป็น <laughs> ยังเล่นบ่อยเหลือเกินนะเราต้องแพนกล้องครับแพนกล้องให้รอบๆครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะฉันว่ามันตาฝาดไปเองนะ ฉันว่าไปทางนี้ดีกว่า นะโอเคไปทางนี้แล้วกันน่ะ คงไม่มีอะไรสินนะ ฉันไม่เห็นอะไรแดงๆเลยอ่ะ ฉันว่ามันคงอย่าทางสะดวกแล้วแหละนะ ฉันก็ว่าเดินตรงไปดีกว่า <laughs> ความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะ โอ้โหแม่งทางนี้มืด มืดจัดอะ เฮ้ย นะครับรู้สึกว่าทางนี้ยังไม่เคยเดินมานะต้นไม้มันรกผิดปกติ แต่รู้สึกไอ้ต้นไม้ไอ้ไอ้ต้นที่เคยเดินชนนี่มันรู้สึกคุ้นๆไงไม่รู้นะ นะครับ ท่านผู้ชมก็ช่วยดูช่วยลุ้นจับตาจับตูดดูนะครับ นั่นแหละครับจับตูดได้น่ารักมากไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้วอีกแล้วเสียงไม่ไม่มาพร้อมเสียงวะ <coughs> นะครับแม่งช่วงนี้ก็บัตรแดง โอ้บัตรกินสมมติโอ้โหประสิทธิภาพในการแก้เกมลดน้อยลง เออตอนนี้กูติดต้นไม้อะใครก็ได้ช่วยกูด้วย ไม่มีใครช่วยกูได้เลยได้ไงครับ โอ้ยพอดีเถอะพอคุณ แล้วทำไมตะกี้แม่งเสียงมันไม่มาวะทำไมมันมาในตัววะ ทำไมทำเอฟเฟกต์หายอ่ะ <laughs> ทำเอฟเฟกต์หายอ่ะครับ ตอนแรกนี่มันไม่มานะแต่พอมันมาเท่านั้นแหละแม่งมาเบย โอเคครับโอ้โหตอนนี้ บรรยากาศนี่หลอนสุดๆนะ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าตรงนี้ ไม่แน่จริงนี่อยู่ไม่ได้นะ อุ้ยแถวนี้แม่งเถื่อนไอ้เหี้ยแถวนี้แม่งเถื่อนทำไมเอฟเฟกต์มึงไม่มาทำไมทำไมทำไมเอฟเฟกต์มึงไม่มาไอ้สัส โอ้ โอ้โหลีเช โอ้ยต้นไม้ก็เยอะโคตร โคตรลุงลังเลย เฮ้ยแล้วต้นไม้มันมันเยอะอย่างงี้วะ กูไม่เข้าใจ โอเคครับเดิน เดินต่อไป ต้องเดินไปตามหากระดาษ ทำไมต้นไม้มันรูปร่างเหมือนขาเหมือนนิ้วเลยวะใครคิดเหมือนผมบ้างเนี่ย โอเคครับ ผมรู้สึกผมรู้สึกได้เลยว่าทุกคนที่เนี่ยแหลกมากๆกระตุกโคตรๆหลายครั้งด้วยกัน แน่นอนนะแน่นอนแม่งใช้เวลาในการหานานมาก อือหือ ต้นไม้นี่จะทำผมหลอนแล้วนะครับ เอาชักเหนื่อยแล้วขอแพนรอบตัวหน่อยเถอะ เฮ้ย เฮ้ยทางนี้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 โอ้ เราไม่ผิดถ้าทางจะเป็นหมาป่า โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ขอตัดเลยได้ไหมเนี่ย อืม ถ้าเราไม่ผิดนี่ ถ้าเราไม่ผิดนี่กูหลงใช่ไหมเนี่ยทำไมต้นไม้มันเยอะรกผิดปกติวะ ยังอยู่ไหมวะยังอยู่ไหมวะ โอเคโอเคโอเค เราจะอยู่ที่ตรงนี้ครับแล้วเราก็จะ เราก็จะหันหลังนะครับหันหลังนะหันหลัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกมันจะเจอกระดาษเชดกระดาษแผ่นที่ สามครับอยู่ตรงรถซะด้วย เจ เจยังมีหวังยังมีหวัง ยังพอมีหวังอยู่ <laughs> ผมรู้สึกว่านะครับผมสังเกตจากพื้นแล้ว ผมคิดได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากหานะฮะกระดาษให้เจอครับเราต้องตามพื้นเรียบๆไปนะ เพราะว่าตามถ้าถ้าเกิดไม่เจอไม่เจอพื้นเรียบๆนะรีบวิ่งเข้าป่านะครับแล้วตามหาพื้นเรียบๆนะแล้วแล้วพื้นเรียบๆพวกนี้นะมีเปอร์เซ็นต์ในการเจอหมาป่า มากที่สุดนะ แน่นอนนะครับ เพราะผมเดินมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับเจอมันวิ่งมาดักหน้าตลอดเลยแหม เร็วเหลือเกินแม่ง เองเอ้ยเร็วจริงๆแม่งไม่รู้แม่งติดที่อะไรติดทีใบแบนหรือมันขี่สเก็ตบอร์ดก็ไม่รู้นะครับ มันขี่โรลเลอร์เบลดวะเป็นแอร์เกียร์ทำไม มันยาวนานจริงเลยวะ นี่กูจะอัพหมดไหมเนี่ยหรือกูจะตัดดี คนดูก็ไม่เบื่อกันเนาะ นะครับก็ช่วยทนทนดูไปหน่อยแล้วกันนะครับ สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ดูเลยนะครับผมแหมเข้ามากดไลค์กดสับสับตะไคร้ ทำไมมามาเจอตรงนี้อีกวะเนี่ย โอ้ ทะลุรั้วได้ด้วยอ่ะทะลุทะลุเข้าไปทะลุเข้าไป ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ มันต้องอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวนะเมื่อกี้รู้สึกมันมีตัวอะไรอยู่ด้านหลัง นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะแม่สบตา ช่องสบตา เอาทำไมกูออกไม่ได้ โอ้ยพองแปะยิ้มเลยสัตว์ โอ้ลุยเช่ทำไมกูไม่ตายวะ เฮ้ย สงสัยแม่งโปรโอเคโอเค รอดมาแล้วครับ หลายครั้งด้วยกัน รอดมาแล้วหลายครั้งด้วยกัน แล้วก็ทนไม่ไหวแล้วครับ ขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวครับ ขอ ก่อนที่จะตัดคลิปนะ ต้องมาล่าท้าผีก่อน โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยอะไร เอาอะไรกูอ้าว ยูโอ้โหยูเอ็นออเดสโอ้ยเจอมันตั้งสี่ห้ารอบไม่ตาย เจอทันนี้ตายนะครับ งั้นก็ขอ see you again เล่นดีครับ